เจ็บตรงไหนบ้างไหมลูก
พี่บิ๊กที่พี่ต้องมาเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าแม่พี่นั่นแหละ
นี่มายแกพูดอะไรของแก
นี่ไม่หมายความว่ายังไง ที่พี่ขี่มอไซค์ล้มมันจะเป็นเพราะแม่พี่ได้ยังไง นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ตอนที่มายเดินกลับบ้านมาเนี่ย มายเจอตอง โชคดีนะคะที่มายได้เจอตองตองเลยบอกทุกอย่างกับมายหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่มายแกจะไปไหน
ก็จะรีบกลับบ้านนะสิ
อย่าเพิ่งไป นี่ฉันขอโทษนะวันนี้ฉันยุ่งจริงๆอ่ะแล้วฉันก็เลยเอารถไปซ่อมให้แกวันนี้ไม่ได้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะรีบเอาไปซ่อมให้นะ
อะไรนะรถฉัน ซ่อมอะไรอ่ะทำไมต้องซ่อมด้วยนี่รถฉันเป็นอะไร
เอ้าก็แกไม่รู้เหรอเมื่อเช้าฉันเอารถไปไว้ที่แม่ผัวแกแล้วไงแม่ผัวแกก็รู้แล้วนี่ว่าเบรกมันไม่ค่อยดีอ่ะ ป้าคะมายอยู่บ้านไหมคะ
ไอ้มายเหรอไม่อยู่หรอก
พอดีว่ารถคันนี้ต้องเอามาคืนนะคะพอดีต้องทำเบรกมันพังแล้ววันนี้ธุระเยอะมากๆเลยด้วยอะค่ะก็เลยยังซ่อมวันนี้ให้ไม่ได้เดี๋ยวต้องมาเอาไปซ่อมให้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
เออรู้แล้วนะจะไปไหนก็รีบไปไป
ค่ะงั้นเดี๋ยวต้องไปก่อนนะคะ
อืม
อ๋อ นี่มันเป็นแบบนี้เองเหรอสรุปคือมอไซค์ฉันเบรกมันไม่ดีแล้ว ฉันว่าแล้ว อยู่ๆพี่บิ๊กก็ขี่มอไซค์ล้มเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง
ฮะพี่บิ๊กรถล้มเหรอแล้วแล้วเป็นอะไรมากไหมอะ ฉันขอโทษนะเดี๋ยวฉันจะรีบเอารถไปซ่อมให้เดี๋ยวนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่บิ๊กไม่เป็นอะไรมากหรอกแกไม่ต้องโทษตัวเองนะคนที่ผิดอะคือแม่ผัวฉันต่างหากที่ไม่ยอมบอกฉันว่าเบรกมันพังอะงั้นเดี๋ยวฉันรีบกลับบ้านไปหาพี่บิ๊กก่อนนะขอบใจแกมากนะตอง
มายแกพูดเรื่องอะไรแม่ไม่เข้าใจ
แม่คะมายรู้ทุกอย่างหมดแล้วนะคะ แม่ตองเขาบอกมายหมดแล้วว่าเขาเอามอเตอร์ไซค์มาคืนแม่แล้วก็บอกด้วยว่าเบรกมันพังแต่แม่กลับไม่บอกมายกับพี่บิ๊กแม่ทำแบบนี้ทำไมคะ
นี่ ทำไมแม่ไม่บอกผมอะครับว่าเบรกมอเตอร์ไซค์มันพังอะ แม่ก็รู้ไม่ใช่เหรอครับว่าผมต้องขี่ส่งอาหารทุกวันน่ะ แล้วช่วงเนี้ยฝนก็ตกถนนก็ยิ่งลื่นอ่ะแม่ แม่รู้ไหมว่ามันอันตรายมากแค่ไหนที่ไม่มีเบรกรถอ่ะ
เออบิ๊กแม่ก็แค่คนแก่คนหนึ่งอะลูกมันก็ต้องมีหลงหลงลืมกันบ้างแหละแกจะพูดแบบนี้กับแม่ไม่ได้นะ
ทำไมจะว่าไม่ได้คะแม่ ถ้าเกิดแม่บอกมายสักนิดเนี่ยว่ารถคันนั้นเบรกมันพังพี่บิ๊กก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้หรอกค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ก็บอกแล้วไงว่าฉันเป็นคนแก่มันก็มีขี้หลงขี้ลืมกันบ้างแล้วที่สำคัญนะบิ๊กแม่ไม่ได้ตั้งใจให้แกล้มแต่แม่อยากให้นางไม้
ฮะ นี่ที่แม่พูดหมายความว่ายังไงครับ
เออ เปล่านี่ลูกแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
แม่คะ นี่ แม่คิดแบบนี้กับมายจริงๆอย่างนั้นเหรอคะ ทำไมคะแม่ มายไปทำอะไรให้แม่คะ ทำไมแม่ถึงต้องคิดกับมายขนาดนี้อะ
ที่ฉันทำแบบนี้กับแกเพราะว่าฉันไม่ชอบแกไงฉันก็เลยอยากให้แกรถล้มอ่ะก็แค่นั้นอ่ะ
นี่แม่พอเลยนะครับ ถ้าเป็นไม้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นล้มจริงๆอะ แม่จะรับผิดชอบชีวิตเขายังไงครับแม่บอกผมหน่อยสิ
บิ๊กที่แม่ทำแบบเนี้ยเพราะว่าแม่รักแกนะพูดยายไม้เป็นเพราะแกมันดื้อด้านไงฉันพูดอะไรก็เอาแต่เถียงฉอดฉอดฉอดฉันก็เลยอยากแก้แค้นแกไง
นี่แม่ครับ แม่กำลังพูดเรื่องอะไรอะ แม่รู้ไหมว่าสิ่งที่แม่ทำมันเป็นเวรเป็นกรรม แม่พยายามให้ไมค์เขาเกิดอุบัติเหตุให้เขาบาดเจ็บอะ แต่มันกลับเป็นผม ที่ขี่มอไซค์คันนั้นล้มอ่ะแม่ แม่พอใจหรือยังครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แม่พอใจกับสภาพผมตอนนี้หรือยัง
พอแม่พูดมาแบบนี้ มายก็เริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะ พี่บิ๊ก มายมีอะไรจะบอกค่ะ
ฮัลโหลลูกเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นั่นน่ะได้พักผ่อนบ้างไหม
ฉันก็อยากจะพักผ่อนอยู่หรอกแม่แต่ฉันทำผ้าปูที่นอนเปื้อนฉันขี้เกียจไม่อยากซักเลยเนี่ย
โอ้ยผัวแกมันก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอก็ให้มันซักสิเรื่องแค่เนี้ยมันไม่ลำบากอะไรหรอกเดี๋ยวแม่โทรให้ละกัน
เขาเป็นผู้ชายนะแม่ เขาจะซักผ้าเป็นด้วยเหรอ
ทำไมทำไมจะซักไม่ได้เรื่องแค่นี้เนี่ยแกอย่าลืมนะว่าแกเป็นเมียแค่บอกให้ผัวทำแค่เนี้ยมันก็ทำให้อยู่แล้ว แหมทำเหมือนกับว่าแกไม่เคยเห็นพ่อแกซักให้ฉันงั้นแหละ
รู้แล้วนะแม่เดี๋ยวฉันบอกให้เขาซักให้โอเคไหม
อืมโอเคโอเคแค่นี้แหละ
ลูกเขยแม่เขาไม่ยอมซักผ้าปูที่นอนให้กับลูกสาวแม่ แม่ก็เลยตั้งใจจะให้มายเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซคันนั้นไปซักผ้าปูให้ลูกสาวของแม่ แต่มายรู้เรื่องทุกอย่างก่อนมายก็เลยไม่ยอมไป ถ้าเกิดมายไป แม่ก็ตั้งใจให้มายรถล้มถูกไหมคะ เพราะว่าแม่ไม่ยอมบอกมายว่ารถคันนั้นเบรกมันพัง และสุดท้ายมันเป็นยังไงคะแม่ คนที่เจ็บตัวก็ต้องมาเป็นพี่บิ๊ก มันเป็นเพราะแม่คนเดียวแม่ทำแบบนี้ แม่ทำเหมือนมายไม่ใช่คน และสุดท้ายเวรกรรมเนี่ยมันก็ไปตกที่ลูกชายของแม่แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ
นี่แก
ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าแม่จะมีความคิดที่แย่แบบนี้อะ ผมอยู่บ้านหลังนี้กับแม่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ แม่ไปอยู่บ้านลูกสาวแม่เถอะนะครับผมขอร้อง
ไม่นะบิ๊กไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จะไม่ไปไหนทั้งนั้นแม่จะอยู่กับแก
ได้ครับ ถ้าแม่จะอยู่ก็อยู่ไป เดี๋ยวผมกับมายจะออกไปเอง
ไม่ไม่นะบิ๊กถ้าเกิดแกไปแม่อยู่ยังไงบิ๊ก
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ไปกลับบ้านกับแม่
แม่มาได้ยังไงคะเนี่ยมาทำอะไรที่นี่คะ
แม่สวัสดีครับ
โชคดีนะที่ฉันคิดจะแวะมาที่นี่เพื่อที่จะมาเอาผลไม้มาให้ลูกฉันไม่นั้นฉันก็คงไม่เห็นแม่สามีอย่างแกทำร้ายลูกของฉันบิ๊กไหนสัญญากับแม่ไงว่าแต่งงานกับมายแล้วจะไม่ให้แม่แกมายุ่งกับมายอีก
ผมขอโทษครับทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมเองครับ
บิ๊กไปว่ามันทำไมลูกไปขอโทษมันทำไม
ผมขอโทษครับผมขอโทษจริงๆทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมเองผมจะรับไว้ทั้งหมดเลยครับแม่ผมขอโทษนะครับ
นี่บิ๊กจะไปว่ามันทำไม ลูกไม่ได้ผิดอะไรซะหน่อย
ฉันไม่ได้ให้ลูกสาวฉันมาแต่งงานกับบ้านหลังนี้เลยไม่กลับบ้าน
ค่ะแม่มายรู้แล้วค่ะ
ผมไปด้วยครับ ผมอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปไม่ได้แล้วครับถ้า แม่เขาจะอยู่อย่างนี้
บิ๊ก
แกจะมาแกก็มาสิใครไปมัดขาแกไว้ล่ะ
พี่บิ๊กคะ หลบค่ะแม่
นี่บิ๊กบิ๊กออกมาเดี๋ยวนี้นะนี่ไม้ นางไม้เอ้ยฉันไม่ยอมให้แกเอาลูกชายฉันไปหรอกบิ๊กออกมาเดี๋ยวนี้ลูกตาบิ๊ก
ถึงเขาจะเป็นแม่ของเราแต่ในเวลาที่เขาทำผิดก็ควรดัดนิสัยให้แม่เข้าใจบ้าง